สวัสดีครับไฟล์นี้นะครับ ร้อยแปด Engineering จะมา demo ตัว โปรแกรมนะครับสำหรับเขียน Ladder ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะใช้ PLC เป็นตัว เจ้า Arduino นะครับ เป็นตัว Microcontroller นะครับ Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับอันนี้ผมลองเขียนง่ายๆนะครับ เป็น timer นะครับ ให้เราดูนะครับ on off bit ที่ ตัว พอร์ตของเจ้า Arduino นะครับอ่ะ นะครับ เพื่ออให้ท่านที่ลองเล่น Arduino นะครับ ได้ลองดูนะครับ เผื่อได้ศึกษา PLC นะครับ เพราะว่าเจ้า PLC เนี่ย ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับในอุตสาหกรรม นะครับ คราวนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เข้าไปหาข้อมูลตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับชื่อโปรแกรมว่า SoapBox นะครับ Snap นะครับ search ไปอย่างนี้เลยนะครับ Arduino ก็ได้นะครับ SoapBox Snap Arduino นะครับ เราจะเจอเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็น SoapBox Automation นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปหน้านี้นะครับ เป็น SoapBox Snap Arduino Ladder Logic Tutorial นะครับ อ่า ผมก็ทำการติดตั้งตามตัวนี้เลยนะครับ ตามตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอนนะครับ step แรกนะครับ อ่า เรามีต้องมีนะครับ ต้องมี Windows เอ็กซ์ พี หรือว่า เซเว่น นะครับ หรือว่า อ่า มากกว่านะครับ แล้วก็เจ้าบอร์ด Arduino นะครับ ในที่นี้ผมใช้ตัว Mega นะครับ Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ Arduino Software นะครับ Arduino Software ในที่นี้ก็คือเป็นเจ้า ไอ ดี อี นะครับ ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็คลิกตามลิงก์นี้เลยไปดาวน์โหลดได้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มี Timer หนึ่งนะครับ Library นะครับ มีตัว Package นะครับ ได้ Library นะครับ แล้วก็ตัว SoapBox Snap นะครับ เหมือนตัวโปรแกรมที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ต้องใช้ตัว .เน็ต นะครับ Framework นะครับ ให้เรา install ลงไปนะครับ ในเครื่องของเราด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ต้องลงทั้งหมดก่อนนะครับ เข้าไปในเครื่องของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ย หลังจากที่เราลงในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ย ผมทำการ ลงโปรแกรมนะครับ SoapBox Automation นะครับ ลงไปในเครื่องปุ๊บเนี่ย มันจะมีไฟล์หนึ่งนะครับ ในตัว ในตัว Drive C นะครับ โปรแกรม ไฟล์นะครับ ขึ้นมาให้เราเป็นเจ้าตัว เดี๋ยวนะครับ S O นี่ตัวนี้นะครับ SoapBox Automation นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันจะเจอโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ จะเจอโฟลเดอร์ที่เขียนว่า Arduino Framework นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับคือตัวเฟิร์มแวร์ของมันนะครับ เป็นเจ้า Arduino Source Code นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เจ้า Arduino ไอ ดี อี เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะเปิดตัวนี้ได้นะครับ ให้เราติดตั้งซอฟต์แวร์ของ Arduino ก่อนนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต่อกับเจ้าตัว Arduino นะครับ เข้ากับตัว COM port เรียบร้อยนะครับ แต่ที่นี้ผมเลือกเป็น คอม สอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับขึ้นมาตัวนี้นะครับ มันจะมีตัว include ของ timer หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ไปที่หน้าเดิมนะครับ คลิกตัวนี้นะครับ timer หนึ่ง นะครับ library นะครับ ก็ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัว timer มาได้นะครับ เป็น timer หนึ่ง นะครับ กดคลิกที่นี่นะครับ นะครับ ครับ ก็ทำตามขั้นตอนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะได้นะครับตัว ผมไปดาวน์โหลดตัว SoapBox มาจากตัว ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็นี่นะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ หาหน้านี้ให้เจอนะครับ มีวิธีการอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ ผมไปดาวน์โหลดตัวนี้ด้วยนะครับตัว Package Driver นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Package Driver นะครับ แล้วก็ตัว SoapBox นะครับ Automation แล้วก็ Timer หนึ่ง นะครับ ขีด อาร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ขีด อาร์ หนึ่งหนึ่ง ในที่นี้เวลาเรา extract ออกไปแล้วนะครับ extract ออกไปแล้วนะครับ และให้เราไปวางนะครับ วางที่เจ้าตัว อ่า Drive C โปรแกรม Arduino นะครับ Drive C นะครับ Program Files นะครับ Arduino นะครับ แล้วก็ Library นะครับ มันจะมีตัวนี้ครับ Timer หนึ่ง ตอนที่เรา extract ออกมา มันจะมีขีด อาร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็น revision มันนะครับ ให้เอาออกด้วยนะครับ ให้เหลือ timer หนึ่ง อย่างเดียว นะครับ ในที่นี้นะครับ เขาก็ แนะนำเราอยู่ในที่นี้เหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ใช้เจ้า Arduino ไอ ดี อี นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เลือกพอร์ตนะครับ เลือก serial เลือกบอร์ดนะครับ เสร็จแล้วเขามีบอกให้เราบอกว่าถ้าเราเลือกนะครับ เป็นบอร์ดที่ไม่ใช่ Uno นะครับเลือกดูนะครับ ดูนะครับ ให้มาที่ตัวบอร์ด select นะครับ comment นะครับ ตอนปกตินะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ Default มันจะเป็น Uno นะครับ แต่ตอนนี้เราใช้เป็น Mega นะครับ ก็ให้มา comment Mega ออกนะครับ แล้วก็ให้ define เป็นอ่าโทษนะครับ ให้ comment ตัว Uno ออก แล้ว define เป็น Mega ด้วยนะครับสองอย่างที่จะต้องทำก็คือนะครับอ่านอกอ่า time one นะครับ time one นะครับ ไปดูที่ sketch นะครับ import library นะครับ sketch import library นะครับ ไปดูที่โฟลเดอร์มันจะมี time one นะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ ให้ทำเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือไปที่โฟลเดอร์นะครับ ไปที่ Program Files Arduino นะครับ Library นะครับ แล้ว Copy ตัว extract นะครับ time one timer one ลงมา แล้วก็ลบตัว อาร์ หนึ่ง หนึ่ง ออกด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตอนที่เราดาวน์โหลดมามันจะเป็น อาร์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ ตอนที่ผมดาวน์โหลดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ timer one อาร์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเจ้า SoapBox หลังจากเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ setup ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับ ก็ดับเบิลคลิกลงไปได้เลยนะครับอ่ะมาดูนะครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับนำอ่า timer one แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราดาวน์โหลดนะครับซอฟต์แวร์ลงไปข้างในตัวบอร์ดเลยนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ ลงไปในบอร์ด หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จเขาบอกว่ามันจะมีไฟ แอล อี ดี กระพริบนะครับ แอล อี ดี กระพริบนะครับในที่นี้ผมเลือกแล้วนะครับบอร์ดนะครับ Arduino นะครับ ตอนนี้ แอล อี ดี ผมกระพริบเรียบร้อยนะครับ เลือกดาวน์โหลด ผมดาวน์โหลดไปก่อนหน้าแล้วนะครับ เป็นคอมสองนะครับ แล้วผมก็เลือก Serial Monitor นะครับตอนนี้เดี๋ยวนะ ผมไปเปิดเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับหลังจากดาวน์โหลดเนี่ยเขาบอกว่า แอล อี ดี มันจะติดกระพริบนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ Serial Monitor นะครับคลิกที่นี่เลยแล้วกันนะครับคอมสองมันถูกใช้อยู่นะครับผม disconnect ตัวนี้ก่อนนะครับ Serial Monitor นะครับ หลังจากนั้นครับเขาบอกว่าให้เราลองลองลองพิมพ์ command ลงไปดูนะครับผมพิมพ์ในที่นี้นะครับว่า status นะครับนะครับ กด enter นะครับ มันจะขึ้นคำว่า running เท่ากับ true นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ บางครั้งเป็น new line ending นะครับ ให้เราเลือกเป็น both นะครับ new line แล้วก็ ซี อาร์ นะครับ carry return ตรงนี้ด้วยนะครับ เลือก baud rate นะครับ เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ อ่ายกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งสมมุติเช่นว่า read นะครับ อ่า R E A D นะครับ B ศูนย์นะครับ กด enter ครับ อ่า มันออกมาเป็นศูนย์และตามด้วย E O M นะครับ E O M นะครับ หรือเขาบอกว่ามันมี config นะครับ device นะครับ ขีด config นะครับ อ่า ลอง enter ไปดูนะครับ มันจะโชว์ให้เราเห็นว่า ตัวพอร์ตที่ถูก config ไว้เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ เป็นอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมมีโปรแกรม config ไปแล้วนะครับ อ่า ก็เป็น pin เจ็ด pin แปดนะครับ พอร์ตที่ ห้า ที่ หก นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ อันนี้หมายความว่าเราดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราสามารถที่จะติดต่อเจ้าบอร์ดได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับปิดไปเลยนะครับ ปิดตัวตัวเจ้า Arduino ไอ ดี อี ออกไปนะครับเราก็มาถึงขั้นตอนที่ แปด เรียบร้อยนะครับ ด้วยความรวดเร็ว หลังจากนั้นครับเราไปที่ตัว SoapBox นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมปิดตัว demo ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ปิดตัว demo ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ผมเปิดขึ้นมาใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นหน้าตามาเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่ new program นะครับ new program ตัวนี้นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ new program นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นเป็น Tree View ด้านซ้ายมือตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น runtime นะครับ ดับเบิลคลิกที่ runtime ครับ ดับเบิลคลิกที่ runtime นะครับ แล้วก็เลือกตัว SoapBox Snap Arduino Runtime นะครับ หลังจากนั้นนะครับ COM port นะครับ ที่เราใช้ในตัว Arduino นะครับ ที่เราติดต่อนะครับ ในที่นี้ของผมเป็น คอม สอง นะครับ เป็น คอม สอง ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าเป็น คอม สอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มาดูนิดนึงตัว config นะครับ ตัว config เนี่ย เราสามารถที่จะพิมพ์ config ให้เป็นลักษณะของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หรือว่า analog input analog output นะครับ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หรือว่าเป็น in out นะครับ โดยใช้ command เป็นอย่างนี้นะครับ โดย default ของมันนะครับ จะเป็น input ทั้งหมดนะครับ เป็น input ทั้งหมด ดังนั้นนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะทำให้ตัว port number number เดี๋ยวผมจะผมจะผมจะเข้าไปที่ Arduino ก่อนนะครับ ผมจะเมื่อกี้นะครับผม config ไปแล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเรา config ไปแล้วนะครับ ให้เราใช้ command ที่ชื่อว่า config ขีด reset นะครับ เพื่อที่จะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ กลับกลับไปเป็นพอร์ตเหมือนเดิมนะครับ เป็น default ของมันนะครับผมลอง output นะครับ output pin อ่า ลองดูนะครับ config ขีด เห็นนะ เดี๋ยวผมจะถามก่อนว่าไอตัว ตัวนี้นะครับ con อ่า device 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 ขีด config นะครับ อ่า นี่คือ analog จะเห็นว่ามี input เยอะนะครับ มี output บางตัวที่ถูกทำกระทำไปแล้ว pin เจ็ด pin แปด นะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะมาใช้ตัวนี้ครับ config ขีด reset ตัวนี้นะครับ อ่า ผมลอง copy นะครับ ได้หรือเปล่านะครับ ไปวางที่นี่นะครับ แล้วผม enter นะครับปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วผมใช้ อ่า device ขีด config อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ มันจะมี command ขึ้นมาจะเห็นว่าด้านหลังเรานะครับ ไม่มีตัวไหนเป็น output เลยนะครับ เป็น input ทั้งหมดนะครับ นี่คือการ reset นะครับ ด้วย command ไอ เอส สอง สอง พุ่งเข้าไปในตัวบอร์ดนะครับอ่ะ ผมปิดไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่นี่นะครับ ผมจะ config ให้ อ่าตอนนี้ผมยังไม่ config ก่อนก็ได้นะครับ กดโอเค ตัวที่เรา config นะครับ มันจะถูกดาวน์โหลดลงไปทุกครั้งที่เราทำการ connect ตัว ตัวบอร์ดเข้ากับตัวโปรแกรมนะครับอ่าไอ้นี้เอาง่ายๆก่อนก็ได้นะครับ ผม config นะครับ input ผมไม่ config แล้วนะครับ config นะครับ ขีดกลางนะครับ output นะครับ แล้วก็ขา number เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมให้ขา number แปด นะครับ ขา number แปด กด โอเค นะครับ กดโอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมคลิกขวาที่นี่ครับ กด connect ครับ มันจะให้เราเซฟนะครับ มันจะให้เราเซฟ ก็กด yes ไป นะครับ ก็ไปหาที่เซฟนะครับ ในที่นี้ผมเซฟไว้ที่ได้ได้ E นะครับ Arduino PLC นะครับ แล้ว demo แล้วกันนะครับ กดเซฟครับ หลังจากนั้นมันจะบอกเราว่าให้อัปโหลดหรือดาวน์โหลดนะครับ ในครั้งแรกนะครับ เราให้ดาวน์โหลดลงไปก่อนนะครับ กดโอเค นะครับ จะเห็นว่าตัวไอคอนตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับหลังจากนั้น device config ครับ ผมกดคลิกขวาที่ device config ด้านล่างนี้นะครับ กด read ครับ มันบอกว่าเราจะต้องหยุด connect ก่อนนะครับ ก็กด yes นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น local ไอ โอ ขึ้นมาให้เรา นะครับ จะเห็นว่ามี input นะครับ อ่า pin มีกี่ตัวนะครับ อันนี้เป็นเจ้าตัว เมกานะครับ output นะครับ มีแต่ pin แปด นะครับ แสดงว่า pin แปด เมื่อกี้นะครับ ที่เรา ทำการ เซฟไว้นะครับ ในตัวของ runtime นะครับ ดับเบิลคลิกให้ดูนะครับ runtime ไหมครับ config output นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ config ตัวนี้นะครับ จะไม่มี output เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ไม่มี output เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ในที่นี้เราได้ output ตัวหนึ่งแล้วนะครับ analog in นะครับ เป็นออยู่แล้วนะครับ analog out ผมยังไม่ได้ config นะครับอ่า เรียบร้อยนะครับ พอเราได้อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเขียน Ladder ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มาที่ main นะครับ Ladder ก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ในที่นี้นะครับ พอลากเสร็จปุ๊บนะครับ ผมคลิกนะครับ แล้วก็เปิดด้านขวามือตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าตอนนี้มันเป็น always off นะครับ ก็คือค่าที่เป็น false นะครับอ่าผมลองให้ตัว input นะครับ input ตัวที่สามนะครับ เป็น increase นะฮะ discrete input นะครับ pin number อ่าผมให้เป็น pin number สองแล้วกันนะครับ pin number สอง กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ pin number สอง เข้ามาใน contact N O แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ output ครับ ผมก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วผมก็คลิกลากลงไปวางนะครับ ให้เกิดจุดก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ output นะครับ ผมให้เป็น ผมเขียนว่า lamp นะครับ lamp นะครับ มันจะไม่มีให้เลือกเหมือนกับ input นะครับ เพราะว่า input เนี่ยมันมันไม่มีคอยนะครับ แต่ฝั่งนี้เป็นคอยนะครับ ดังนั้นมันต้อง define coil ก่อนโดย concept นะครับ ดังนั้นนะครับ lamp ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เรามาดูที่ output ครับ discrete นะครับ เราต้องการให้คอยตัวนี้นะครับ ใช้ output ตัวไหนนะครับ เลือกไปเลยครับ pin แปดใช่ไหมครับ เปิดมันออกมาครับ ดับเบิลคลิกที่ false ตัวนี้นะครับ มันจะ pop up ขึ้นมาที่นี่นะครับ ให้เราเลือกที่ an exit coil นะครับ an exit coil or signal นะครับ เลือกที่ logic นะครับ เลือกที่ main นะครับ มันจะปรากฏ lamp ที่เราเขียนตรงนี้นะครับ ขึ้นมาไว้ที่นี่นะครับ เราเลือกที่ lamp นะครับ กดโอเค นั่นหมายถึงว่าตัว pin number แปด จะเป็นคอยนะครับของ output lamp นะครับ ก็จะแสดงสถานะออกไปที่ pin number แปด ในบอร์ดด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ ที่ runtime นะครับ กด connect ครับ แล้วก็ yes ครับ แล้วก็ใช้การดาวน์โหลดนะครับ กดโอเคนะครับ มันจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ ตัว Ladder ของเราลงไปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ คราวนี้นะครับ ผมลองดูนะครับ ผมกดให้สัญญาณหนึ่งนะครับ ที่ขาสองเห็นไหมครับ pin สองเราสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับ เอาออกนะครับ ก็จะ off ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตามจังหวะนะครับ อ่า อันนี้เราก็สามารถที่จะ on off นะครับ pin เราได้แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะ force ได้นะครับ คลิกขวานะครับ ที่ตัวนี้นะครับ pin นะครับ discrete discrete output นะครับ คลิกขวา force on นะครับ output เราก็จะ on ด้วยนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ย ใน ladder มันจะไม่ on เพราะว่ามันเป็น cycle scan นะครับ อ่า ถ้าเราเอา input ตัวนี้ออก output ก็จะ on ให้เราเห็นนะครับ รี force อย่าลืมนะครับ reforce ออกไปนะครับ Input เช่นกันนะครับ pin number สองครับ คลิกคลิกขวานะครับ แล้วก็ force นะครับ ตัวนี้จะ on ให้เราเห็นด้วยนะครับ เมื่อ on ตัวนี้ตัวนี้ก็จะ on ด้วยนะครับ นี่คือ อเราสามารถที่จะ force ได้ นะครับอ่า คราวนี้นะครับผมจะทำการเพิ่ม ladder ให้เป็น self holding แล้วก็ใส่ timer แล้วกันนะครับ เลือกมาการที่จะใส่ตัว lad ladder ที่อยู่ในลักษณะของการ O กันนะครับ ให้มาเลือกที่ parallel branch ตัวนี้นะครับ ลากลงไปครับ ตอนที่ลากลงไปนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นแล้วผมปล่อย นะครับ มันจะถามทันทีครับว่าตอนนี้เราอยู่ในในโหมดของออนไลน์อยู่นะครับ ให้เราทำการ disconnect ก่อนนะครับ ก็กด yes ไปนะครับ เสร็จแล้วตอนที่เราวางนะครับ วางลงไปเนี่ย มันจะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ผมต้องการให้ lamp นะครับ เป็นตัว self holding นะครับ เป็น เอ็น โอ นะครับ ผมก็ลงมาวางที่นี่นะครับ ลากลงมา ให้เป็นปรากฏเป็นจุดนะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับ แล้วผมสามารถพิมพ์ได้เลยครับ lamp นะครับ หลังจากนั้นผมมาเลือกที่ input นะครับ pin สองนะครับ ผมลากลงไปให้มันอยู่ในจุดนี้นะครับ ดูนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ก็คือการ self holding ครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง output นะครับ อ่า ผมก็ลากตัวนี้นะครับ parallel นะครับ ลากลงมานะครับ อ่า ลากมาสองตัวละ ลบได้นะครับ หลังจากนั้นครับ ผมใช้ timer ครับ timer นะครับ ลากลงมาให้อยู่ลักษณะนี้ก่อนนะครับ ตั้งเป็นสัก สี่ วินาทีนะครับ ก็คือ สี่พัน millisec นะครับ ชื่อ timer ครับ ผมให้เป็น ที ศูนย์ แล้วกันนะครับ แล้วผมก็เลื่อน lamp นะครับ ที่เป็น output coil มาไว้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นครับ อ่า ผมก็เอา contact เอ็น ซี มาหนึ่งตัวนะครับ มาวางที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น ที ศูนย์ นั่นเองนะครับ อ่า เรียบร้อย นะครับ ผมก็คลิกขวานะครับที่ตัว runtime นะครับ อ่าโทษนะครับ คลิกขวาที่ตัว runtime นะครับ แล้วก็กด connect ครับ กด yes ครับ มันจะให้เราเซฟเสร็จแล้วเราดาวน์โหลดครับ คลิกเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็โอเค อ่า นะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ผมสั่ง on pin number สองนะครับ มันจะทำการ self holding ไว้นะครับ สี่ สี่ วินาที แล้วก็ดับไปนะครับ อ่า ผมกดดูนะครับ ปื๊ดนะครับ เห็นไหมครับตัว timer ก็จะเริ่มนับนะครับ ผ่านไป สี่ วิปุ๊บมันก็จะดับนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในบอร์ดตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ capture รูปขึ้นไปให้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะสั่ง on lamp นะครับ ตัว แอล อี ดี แล้วก็สั่ง input นะครับ pin สองเข้าไปในตัวโปรแกรมของเราได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็พอที่จะให้เพื่อนๆได้ลองเล่นนะครับ การเขียนโปรแกรมอีกรูปแบบนึงนะครับ ในลักษณะของ Ladder Diagram นะครับ ก็ใช้คุณสมบัติของ Relay นะครับ การ Self Holding นะครับ การ Interlock Timer Counter นะครับ ก็มี Timer on Timer off ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีขอบขาขึ้นขอบขาลงนะครับ มี Set Reset ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกคำสั่งในการ compare นะครับคำสั่งของ Math นะครับ บวกลบคูณหารนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ในในในตัวนี้ก็คิดว่าฮาร์ดแวร์มันก็ค่อนข้างถูกนะครับสำหรับตัว Arduino นะครับ ถ้าเรามีโอกาสทำเป็น Shield PLC ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับ ร้อยแปด Engineering Engineering ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพอที่จะให้เราเป็นไอเดียแล้วก็ทำโปรเจกต์นะครับเล็กๆนะครับ สามารถ control ด้วย Sequence Control นะครับ ด้วย Ladder Diagram นะครับ แล้วก็เป็นเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราศึกษาตัว Ladder Diagram นะครับ การเขียนโปรแกรมแบบ Ladder ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานของเว็บไซต์ ร้อยแปด engineering .com ของเราเสมอมานะครับสำหรับไฟล์นี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ